เปิดชีวิต นักโทษ สมัยรัชกาลที่ 5 แต่ละชนชั้นทำงานในคุกหนักแค่ไหน ภาพถ่ายมุมสูงเรือนจำกลางคลองเปรม ตำบลลาดยาวในยุคบุกเบิก เปิดชีวิตนักโทษสมัยรัชกาลที่ 5 แต่ละชนชั้นทำงานในคุกหนักแค่ไหน รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 มีการปฏิรูปงานราชทัณฑ์เปลี่ยนระบบการลงโทษผู้กระทำผิดจากแบบจารีตไปสู่ความเป็นสมัยใหม่ ภาพ คุกหน้าวัดโพ พื้นที่เส้นประ จากแผนที่กรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2430 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศรัณยู เทพสงเคราะห์เจ้าของผลงาน รัฐราชทัณฑ์อำนาจลงทัณฑ์ในยุคสมัยใหม่ เล่าประเด็นนี้ไว้ในหนังสือตอนหนึ่งว่า จุดเริ่มต้นการปรับปรุงงานราชทัณฑ์ให้เป็นสมัยใหม่เริ่มปรากฏเด่นชัด เมื่อพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นนเรศวรฤทธิ์ต่อมาคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์ทรงจัดทำความเห็นที่จะจัดราชการกรมรักษานักโทษ ลงวันที่ 13 พฤศจิกายน พ.ศ. 2431 เพื่อวางแนวทางในการจัดโครงสร้างหน่วยราชการใหม่ของกรมพระนครบาล หลังจากรัชกาลที่ 5 ทรงแถลงพระบรมราชาธิบายแก้ไขการปกครองแผ่นดินในพ.ศ. 2430 ที่กำหนดให้กรมพระนครบาลรับผิดชอบการรักษานักโทษ ความเห็นของกรมหมื่นนเรศวรฤทธิ์กล่าวถึงความจำเป็นในการจัดระบบการควบคุมนักโทษใหม่ เนื่องจากนักโทษสมัยรัชกาลที่ 5 ประมาณ 2,560 คนถูกคุมขังในคุกหนึ่งแห่งและตะราง 43 แห่งซึ่งกระจัดกระจายตามกรมกองต่างๆที่ไม่มีกฎระเบียบชัดเจน ภาพ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์หนึ่งในผู้มีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้เกิดการสร้างคุกไทยสมัยใหม่ เมื่อเป็นเช่นนี้ทำให้เจ้าพนักงานแต่ละกรมกองปกครองนักโทษอย่างไม่มีแบบแผน เป็นช่องทางให้เจ้าพนักงานบางคนใช้อำนาจในทางทุจริต จนสร้างผลเสียต่อราชการแผ่นดิน แนวทางการปฏิรูปงานราชทัณฑ์ตามทัศนะของกรมหมื่นนเรศวรฤทธิ์จึงมีเป้าหมายเพื่อยุติการคุมขังนักโทษที่ไร้ระเบียบแบบแผนของบรรดาขุนนาง และรวมอำนาจการคุมขังนักโทษกลับมาสู่กษัตริย์แต่เพียงพระองค์เดียว กรมหมื่นนเรศวรฤทธิ์ทรงเสนอให้ตั้งหน่วยราชการขึ้นใหม่สำหรับควบคุมนักโทษ และออกกฎระเบียบควบคุมทั้งนักโทษและเจ้าพนักงานคุก เริ่มต้นจากให้กรมพระนครบาลรวมการคุมขังนักโทษที่กระจัดกระจายตามกรมกองต่างๆมาอยู่ภายใต้อำนาจของสองหน่วยงานใหม่คือกองมหันตโทษและกองลหุโทษ กองมหันตโทษจะควบคุมนักโทษหนักที่มีกำหนดโทษตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไปส่วนกองลหุโทษจะควบคุมนักโทษเบาที่มีกำหนดโทษจำคุกต่ำกว่า 3 ปีนักโทษที่ถูกจองจำจากการเป็นหนี้และผู้ที่ถูกคุมขังระหว่างพิจารณาคดี กรมหมื่นนเรศวรฤทธิ์ยังทรงเสนอให้นักโทษทุกคนต้องทำงานสร้างผลประโยชน์ให้หลวง เนื่องจากการควบคุมนักโทษต้องใช้งบประมาณและทรัพยากรของรัฐในการดำเนินงาน ดังนั้นรัฐย่อมมีอำนาจในการบังคับใช้แรงงานนักโทษในกิจการต่างๆของรัฐเป็นการตอบแทน นักโทษสมัยรัชกาลที่ 5 ต้องทำงานหนักแค่ไหน การควบคุมนักโทษในกองมหันตโทษรัฐแบ่งนักโทษเป็น 3 กลุ่มตามเพศและช่วงชั้นทางสังคม ได้แก่นักโทษชายนักโทษหญิงและผู้มีบรรดาศักดิ์ กรณี นักโทษชาย แบ่งประเภทลำดับชั้นเป็น 3 ระดับได้แก่ 1 นักโทษชั้นต่ำเป็นนักโทษที่เพิ่งส่งมาจำคุกไม่น้อยกว่า 2 ปีจะต้องทำงานหนักทั้งหมด 2. นักโทษชั้นกลางเป็นนักโทษที่มีความประพฤติดีทำงานเบากว่านักโทษชั้นต่ำ 3. นักโทษชั้นสูงเป็นนักโทษที่มีความประพฤติดีและขยันขันแข็ง ทำงานเป็นผู้กำกับนักโทษหรือทำงานเบาภายในคุก ภาพ ตึกขังนักโทษ 3 ชั้นเรือนจำกองมหันตโทษสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 กรณี นักโทษหญิง จะถูกคุมขังและทำงานแยกจากนักโทษชาย มีการจัดลำดับชั้นในคุกเพียง 2 ระดับคือนักโทษชั้นกลางและนักโทษชั้นสูง ส่วนผู้มีบรรดาศักดิ์ที่ต้องโทษจะถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มนักโทษชั้นสูง มีการคุมขังแยกออกจากนักโทษทั่วไป และไม่มีการกำหนดหน้าที่การงานชัดเจน การทำงานของนักโทษในกองมหันตโทษเน้นการบังคับใช้แรงงานมากก็ว่าการฝึกทักษะอาชีพแบ่งงานเป็น 2 ประเภท ได้แก่งานหนักอย่างงานย่อยหินงานถีบจักรงานเลื่อยไม้งานทำกระเบื้องงานสีข้าวและงานโยธาและงานเบาอย่างงานช่างไม้ช่างเหล็กช่างทองเหลืองช่างเย็บผ้าช่างย้อมช่างทอช่างจักสาน ส่วนนักโทษในกองลหุโทษการทำงานจะยึดตามสถานภาพของผู้ถูกคุมขัง อย่างนักโทษที่มีคำพิพากษาแล้วทุกคนต้องทำงานภายในกองลหุโทษ ผู้ที่ถูกขังระหว่างพิจารณาคดีทำงานเพียงทำความสะอาดห้องขังของตน ส่วนนักโทษที่ถูกจองจำเพราะเป็นลูกหนี้ ถ้าจ่ายค่าอาหารเองก็ไม่ต้องทำงาน แต่ถ้าเจ้าหนี้เสียค่าอาหารให้ก็ต้องทำงานให้เจ้าหนี้ภายในกองลหุโทษ สรุปแล้วนักโทษสมัยรัชกาลที่ 5 ต้องทำงานตามลำดับชั้น ที่มีภาระงานหนักเบาแตกต่างกันไปนั่นเอง